โอ้ยเย่เย่กิวกิวนี่ดอเดี่ยวมาแล้วครับดอเดี่ยว
วันที่พี่ได้ครอบครอง chopper แล้วมันมีพลังทำให้เปลี่ยนชีวิตพี่ยังไง
ก็ได้ได้นะเป็นมอเตอร์ไซค์รถเครื่อง มีหน้ายาวมาห้าคันแต่งตัวเหมือนในหนังสือที่เราเคยดูอะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็หลักรถไปแล้วบอก <laughs> ขโมยรถนะ
ถ้าให้พี่เลือกระหว่างมอไซค์กับกัญชา พี่เลือกอะไร
<laughs> มอไซค์กัญชา ถ้าที่เห็นประจำถ้าถ้าส่วนมากก็เป็นงานมอไซค์ นะครับงานมอไซค์แล้วก็งาน organize ตอนนี้ตามตลาดนัดถ้าถ้าไม่ได้ไป ต่างจังหวัดก็อยู่ตามตลาดนัดพิเศษมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีงานแต่ รู้ตัวมอไซค์เข้าในชีวิตตั้งแต่เมื่อไหร่นะ จริงแล้วไอ้เรื่องของมอไซค์ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ เกือบจะทุกคนคำว่าลูกผู้ชายเออสองล้อ เพราะ feel ที่มันเกิดขึ้นครั้งแรกนะผมพูดคำว่าสองล้อก่อน จักรยานก่อน เพราะขี่จักรยานครั้งแรกเนี่ยเมื่อไหร่เท้าขึ้นออกจาก พื้นถนนเนี่ยมันเหมือนกับเหาะได้อะ อ๋อมันเป็นครั้งแรกการฝึกจักรยานแล้วก็มีโอกาสแล้วทีเนี้ยพอผ่านจักรยานคำว่าสองล้อ ฝันมันก็ฝันต่อลูกผู้ชายเด็กคนหนึ่งอะนะมันก็มอไซค์รถเครื่องแถวใต้เขาเรียกว่ารถเครื่อง <laughs> แล้วคันแรกเนี่ย ตอนนั้นเรียนปวชหนึ่งมั้ง เอกวันคาวาเป็นรถผู้หญิงถ้าเป็นนั่นเป็นเรื่องของรถตลาดอะแล้วก็ตอนนั้นคือกำลังทรัพย์ที่มันน้อยด้วยอะไรก็ได้ได้นะเป็นมอเตอร์ไซค์รถเครื่องแต่มีหนังสือมาได้ไงไม่รู้เล่มหนึ่ง แล้วก็ดูมันมันมันมีความรู้สึกว่าโอ้ชอบอยากไว้ผมยาวแล้วก็พอมีโอกาสจบปวชปีสามสิบเข้ามาอยู่กรุงเทพ
ครับ
เรียนมาเข้ามาเรียนต่อปวส ที่เซนต์จอห์น เรียนรอบบ่าย โอ้วันนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนั่งรถเมล์มันช่วงบ่ายๆรถก็โล่งนะช่วงบ่ายเรียนรอบบ่ายรถเมล์ติดอยู่ตรงภาวนาเนี่ยครับ มีหน้ายาวมาห้าคันนะมันโอ้โหมันแต่งตัวเหมือนในหนังสือที่เราเคยดูอะ ไอ้ยามันยืนอยู่บนรถเมล์นะก็ยืนชะโงกอยู่เงี้ย อืมมันมันมันเกิดขึ้นอีกแล้วว่าเฮ้ยเมืองไทยมีเว้ยเฮ้ยมันที่เราเคยดูหนังสืออะนะตอนนั้นมันก็ฝังใจมาตลอดแล้วไอ้ไอ้ห้าคันคันนั้นอะ
คือพี่เดี่ยวได้ chopper ปุ๊บ มันทำให้พี่เปลี่ยนชีวิตพี่มากลายเป็นฮิปปี้เลย
ครับคือมันฝันแรกคือเมื่อกี้บอกมันรวมครบหมดเลยได้ไว้ผมยาวได้ไว้กางเกงทำงานเอง
ใช่ไหมพี่
บอกมีรถด้วยครบโอ้โหมันสมบูรณ์แบบที่เราดูหนังสือเมื่อตอนปวชตอนมนั้นครบแล้วก็คันแรกกันแหละครับคันแรก chopper นี่นี่คันนี้แล้วก็หนังสือเขาหนังสือเขาเป็นหนังสือแรกมันตอนยุคนั้นด้วยนะครับพอทำหนังสือ chopper ยุคแรก แล้วก็พอรูปดอเดี่ยวได้ลงปีแรกก็หนังสือนั้นก็ปิดกิจการไปด้วยเหมือนกัน <laughs> แล้วไอ้คันเนี้ย เคยได้ถ่ายหนังมาแล้วด้วยตอนนั้นแบบ
หนังเรื่องอะไรพี่
เออโป๊ะปะนะเฮ้ยเออตอนนั้นเย็บรองเท้าอยู่ไงแมวมองแล้วหมามองก็ไม่รู้ แล้วไปรู้จักเพื่อนรุ่นพี่เขาทำวงการนี้เขาอยู่ท้ายซอยบิ๊กกุ้งเขาอยู่ในวงการหนังกันแล้วโอ้มี chopper ด้วยเขาบอกต้องการหนัง แนว chopper บอกโอ้โหว้าวแล้วโอ้ได้เป็นได้หนังด้วยอะไรเงี้ยมันฝันมันทุกเรื่องอะไรที่เราฝันแบบลูกผู้ชายนะ เนี่ยรถคันนี้ครับคันแรก
ขอแบบเรื่องเรื่องที่พีคที่สุดของกับพี่ของพี่กับมอไซค์คันเนี้ย
คันนี้นะครับพีคสุดเลย
ที่แบบหยิบมาเล่าทุกครั้งแบบรอบกองไฟเราต้องเราต้องมาเล่าให้ฟังเนี่ย
อืม คือดอเดี่ยวเปิดร้านเหล้าเนี่ย ที่ชื่อว่าล็อกสวิต กลางคืนเนี่ยตีห้าหรือใกล้สว่างหรือดอเดี่ยวจะได้นอนทุกคืนเพราะว่ามันเป็นเรื่องของชินชาเพราะว่าพอแขกกลับเพื่อนกลับเนี่ยต้องไปซื้อกับข้าวก่อนชีวิตเป็นอย่างนั้นมาเกือบสี่ปีเปิดร้านบาร์ที่โน่นสี่ปี แล้วมีน้องอีกคนหนึ่งที่ มันอยู่แถวๆนั้นนะแถวใกล้ๆร้านมันน้องๆเด็กๆรุ่นๆพวกเราเนี่ยตอนยุคนั้นอ่ะ มันมันก็เคยมาแล้วแต่รอบนี้มาเอาตอนช็อตที่ว่าตอนประมาณตีสองตีสาม ที่ว่าเออแขกกลับแล้วก็เหลือพี่เดี่ยวคนหนึ่งพี่เดี่ยวต้องคุยกับแขกคนสุดท้ายตลอดทุกคืนกลายเป็นมันจำชื่อไม่ได้หน้าตาเด็กๆโอ้พี่เดี่ยวอย่างโน้นอย่างนี้มันคุยกันทุกคืนกินเบียร์ขวดของเราแบบล่อแร่จนให้มันกลับก่อนแล้วจะไปตลาด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพื่อนกันรุ่นน้องเด็กรามด้วยกันเรียนรามมันเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ไอ้มันก็ลักรถไปแล้ว <laughs> ขโมยรถนะแล้วมันชี้ว่าถ้าร้านเก่าที่ล็อกซีวิมันจะเป็นทางอยู่ในซอยไกลประมาณเกือบ ครึ่งกิโลได้ไหมไม่รู้นะแล้วมันเป็นโค้งสุดท้ายพอดีมันมาชี้ดูมันอยู่ตรงนู้นมันรถมันขึ้นมันจอดอยู่ตรงนู้นคือไอ้คนขโมยไอ้เด็กคนนั้นแหละจะมาคุยปะล่อมตอนเราทุกคืนประมาณเกือบสองอาทิตย์ได้ทุกคืนเลยตอนที่แขกกลับมาแล้วตีสองตีสามมันคือมันไปแขกคนสุดท้าย
ความฝันของดอเดี่ยวเนี่ย
อืม
อนาคตเนี่ยความฝันของดอเดี่ยวที่สุดเนี่ยคืออะไร
ว้าว พูดยังไม่อายเลยนะครับแล้วก็มันฝัน ว่าคืออยากเป็นดารา เพราะว่าสูบกัญชาเข้าไปแล้วคนที่มันดังระดับโลกมันสูบกัญชาแล้วมันเป็นอะไรเงี้ยเราต้องไปทางนั้นแล้วมันสูบกัญชาด้วยอ่ะเออบ๊อบมาเลยสูบกัญชาก็ดังได้โอ้จะเป็นอย่างนั้นบ้างจ้ะวะเออเผื่อตำรวจไม่จับ อันนี้พูดอันแรกก่อนเลยคือเผื่อตำรวจไม่จับมาเป็นดาราแล้วเผื่อเขา ผ่านเลยอันนี้อันแรกคือเพราะว่าสูบกัญชาแล้วมันผิดกฎหมายพอเป็นดาราดังแล้วเผื่อตำรวจไม่จับพูดอย่างนี้ บางคนความอยากเป็นดาราเนี่ยไงเคยเคยเข้าไป test หน้ากล้องกับบริษัทโอ้โหเรื่องนี้แบบบานมากอีกถ้าให้เล่าบ้าการเป็นดาราเนี่ย
อ๋อเคยมาแล้วด้วย
เจ็ดแปดครั้ง เขาเรียกอะไร casting เหรอ casting
แคสแคส
อ่าตอนแรก casting แล้วเนี่ยเพื่อนมีพี่เหมพี่เหมเนี่ยแล้วพี่เหมพี่เหมนี่ก็เป็นคนขับให้พี่แอดคาราบาวขับรถนะ แล้วพี่เหมก็ได้มีกองถ่ายไปถ่ายนู่นถ่ายนี่แล้วก็เอาแล้วเห็นไหมคุณอยากเป็นเหมือนกันดาราไปถ่ายปุ๊บอุ้มมาทีนี้เขาเรียกตัวไง เขาเรียกตัว แล้วอยู่ๆแม่เขาโทรมาน้องเดียวเออน้องเดียว ไปที่กองไทยเลยนะถึงงานน้องเดียว เอ่อเดี๋ยวมีคนของพี่ไปรับถึงงานเดี๋ยวได้ประมาณสักสามพันบาทนะ ว่าชัวร์สามพันบาทกูเป็นดาราได้อันนี้ได้ออกโทรทัศน์บอกอาจารย์ว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายหนังนะอาจารย์อาจารย์ก็โอ้โหเดี๋ยวอาจารย์ซ้อมให้อาจารย์ก็บอกว่า เมื่อไรมึงจะจ่าย โอ้โหว่าทีนี้นะพอผ่านกองถ่ายเอารถไปจอดประหลัดเบนซ์นะเข้ากองถ่ายใช่ปะ ของกูโชว์ช็อตแรกก่อนเปิดลงมาจากรถปิดประตู ประตูปิดอย่างนี้นะเบี้ยง เมื่อไรมึงจะจ่าย ถังขยะเมื่อไรมึงจะจ่าย เมื่อไรมึงจะจ่าย ประมาณเจ็ดครั้งได้เมื่อไรมึงจะจ่ายไปทีนี้คิดอยู่ในใจว่าภูมิกับเห็นไม่ต้องไปเคสที่ไหนเลยโทรตามกูโดยตรงเลยไอ้คนโมเดลลิ่งมาสะกิดไอ้คนผู้หญิงนะ พี่เดียวพี่เดียวโทรหมดพี่เดียวพี่เดียวพี่เดียวโทรกลับโมเดลลิ่งด่วนนะพี่เดียวโทรกลับโมเดลลิ่งด่วน เอาแล้วกู ตั้งสติ ลืมตามาดูกองถ่ายทั้งหมด ไอ้เหี้ยมันมองกูคนเดียวเลยมันเลยตอนนั้นยุคนั้นยุคทักษิณปราบยาบ้าอยู่ก็ว่าเดี๋ยวบ้ายาบ้ามา
โอเคครับพี่คำถามสุดท้ายเลยถ้าให้พี่เลือกระหว่างมอไซค์กับกัญชา พี่เลือกอะไร
<laughs> มอไซค์กัญชา อยากให้เธอยิ้ม ยิ้มเสียคนดี รู้ดีเธอเจ็บ อยากให้เธอลุกก้าวเดินต่อไป แม้วันนี้ เป็นวันที่โหดร้าย โหดร้ายที่สุดสำหรับเธอ แต่อยากให้เธอคิด ไม่มีใคร ไม่เคยเจ็บ ไม่มีใคร ไม่เคยล้มและไม่มีใคร ไปถึงเส้นชัย โดยที่ใจ เขาไม่เคยเจ็บ ไม่อยากให้เธอท้อ พวกเราพร้อมใจจับมือกันก้าวไปดูแลกัน ทุกเส้นทาง แม้คืนที่เหน็บหนาว เรา จะฝ่าไปด้วยกัน ฉันอยากให้เธอยิ้ม ยิ้ม นะคนยิ้ม ขอบคุณครับ